ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองกระโดนดอนมะเกลือสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 คำขวัญประจำโรงเรียน รู้หน้าที่ วิชาดี มีวินัย วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองกระโดนดอนมะเกลือสามัคคี มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ดำรงตนอย่างมีความสุข เป็นคนดี มีคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีสัมพันธ์ชุมชนด้านระบบแนะแนว บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ธรรมะสวัสดี โรงเรียนบ้านหนองกระโดนดอนมะเกลือสามัคคี ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลบึงอ้อ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้านได้แก่ บ้านหนองกระโดนหมู่ที่ 5 และบ้านดอนมะเกลือหมู่ที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองกระโดนดอนมะเกลือสามัคคี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีดร.จักรกฤษ ภู่พงษ์พัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะครอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกระโดนดอนมะเกลือสามัคคี เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 8 คน มีนักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 68 คน นวัตกรรมวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านหนองกระโดนดอนมะเกลือสามัคคี ได้นำนโยบายการจัดการศึกษา และแนวทางขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข มาปรับใช้กับนวัตกรรมการพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาของทางโรงเรียน คือกระโดนโมเดล ภายใต้กระบวนการ PDCA K ความรู้สู่การวางแผน A กำหนดค่าเป้าหมาย D การพัฒนาสู่เป้าหมาย O สังเกตและลงมือทำ N สังเกตและสะท้อนผล ผลการนำนวัตกรรมการจัดการศึกษาไปใช้ภายใต้การบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก ผลการทดสอบ RT การประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผลการทดสอบ NT การสอบระดับชาติของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบโอเน็ตตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไปในรายวิชาภาษาไทย ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้คะแนนการประเมินในระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ได้รับรางวัลผลงานสื่อสร้างสรรค์ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ด้านกายภาพ ระดับชมเชย ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 43 ได้รับรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดง การแข่งขันเขียนคำพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4